สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันกับน้องออเรนจ์นะคะ น้องออเรนจ์วันนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ น้องออเรนจ์กำลังกิน เตี๋ยวชามยักษ์ค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ พริก แล้วก็เนื้อแบบล้วนๆเลยค่ะทุกคน อร่อยมากนะคะ มีผัก เผ็ดๆ เผ็ดๆค่ะ เพราะว่าน้องชอบกินแบบว่า เผ็ดนะคะ เผ็ดเปรี้ยว น้องชอบกินเผ็ดเปรี้ยว เติมพลังงานให้กับร่างกายนะคะ วันนี้ก็ออเรนจ์นะคะ น้องออเรนจ์หรือน้องส้ม มีผัก รสมาก เพิ่มผักนะคะ เพิ่มผัก เกิดได้ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์นะคะ ชามยักษ์ชามใหญ่เบิ่มเลย กินหมดนี่เลยค่ะ ถ้ากินหมดนี่ก็ใช้เวลาสักประมาณ15นาที กินคนเดียว กินไปพูดไป 15-20 นาทีนะ เนื้อ เต็มๆล้วนๆ เนื้อเยอะมาก เนี่ยค่ะ ที่กองไว้นี่คือเนื้อนะคะ เยอะมาก ยายให้เยอะมากเลยนะคะ อันนี้เพิ่มผักด้วยนะคะ เลยแบบเยอะมาก อร่อยสุดๆ <laughs> มีแต่คนว่า ทำไมออเรนจ์กินเก่งจังเลย ของโปรดค่ะ ของที่เราชอบกินเราก็ จะกินได้ตลอดตลอด มีผักด้วย เผ็ดนะคะ เผ็ดเปรี้ยว เนื้อแบบเนื้อเปื่อย มาเริ่ม คลุกก่อน โอ้โห เยอะมาก เยอะจริงๆ เลิศค่ะ คลุกให้แบบพริก เข้าพริกเข้าอะไรแบบ ชื่นใจค่ะ ชื่นใจได้กินของอร่อย ชื่นใจจริงๆนะคะ โอ้โห แซ่บ มะระ มีมะระด้วย ผักเยอะ ผักเยอะเนื้อเยอะ เติมผักนะคะ โอ้ เนื้อจุกๆ แซ่บ เห็ดถั่ว เลือกกินแต่เนื้อเหลือแต่เส้น <laughs> อุ้ยคำคล้องจอง เลือกกินแต่เนื้อเหลือแต่เส้น ตอนนี้ก็ได้ทำการกินเนื้อหมดแล้วนะ เหลือแต่เส้น กินให้เพื่อนๆดูไงว่าเนื้อเยอะมากนะคะ เนื้อเยอะมาก ตอนนี้ก็เหลือแค่เส้นกับผัก เนื้อกินไปหมดแล้ว เราก็มาลุยผักกับเส้นต่อไปเลยอย่าชะ เพิ่มผัก ร้อนๆ เริ่มอิ่มแล้วนะทุกคน ส่งท้าย ผัก มีวิตามินมีประโยชน์ จะส่งท้ายก็แบบอร่อย เดี๋ยวคลิปวิดีโอยาวไปขอบคุณนะคะ ที่รับให้การรับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อร่อยเดี๋ยวกินต่อ